ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวโปรแกรม iClone นะครับ iClone นะครับ เป็นตัวโปรแกรมที่ทำตัว ตัวการ์ตูน สาม ดี หรือว่าตัว สร้าง ตัวแอนิเมชันนะครับสำหรับ เวลาที่เรา เวลาที่เราได้ตัวโปรแกรม iClone ขึ้นมานะครับอาอาจจะบางคนอาจจะซื้อมาหรือแคร็กมาก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะได้มาจากช่องทางไหนเนาะ เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ New Project นะครับ ก็จะได้รูปแบบ ของตัว iClone มาอย่างนี้นะครับ หน้าแรกเป็นหน้าตัวหน้าจอ หน้า ชิ้นงานเนาะ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ในส่วนของตัวโปรเจกต์นะครับ แล้วก็จะมี ออย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครไม่มีนะครับ ก็ให้ไปที่ ตัว แต่เบื้องต้นแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะจะจะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับเนี่ยครับ ใครไม่มีก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ เรื่องของคอนเทนต์หรือว่าสกรีนนะครับ แล้วก็ พวก Visual Setting อะไรตรงนี้นะครับ Timeline เนาะ สมมุติว่า ด้วย default เลยของทุกท่านก็จะมาประมาณนี้เนาะ ไม่มีตัว Timeline ให้เลือกก็จะงงนะครับว่าเอ๊ะ Timeline มันอยู่ตรงไหนเนาะสำหรับคนที่เล่น พวกตัดต่อวิดีโอมาก่อนเนาะสำหรับคนที่โปรแล้ว ผมก็หากว่าผมอธิบายไปเนี่ยอาจจะตกหล่นเนาะผมก็ขออภัยเนาะ แต่ว่าหวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มเริ่มเนาะเริ่มหาเริ่มใช้เนาะ ก็มาคลิกที่ไทม์ไลน์มันก็จะโผล่มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะนำภาพนะครับ หรือว่าเป็นตัวละครมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ อ่าจะมี accessory นะครับอ่า เริ่มแรกเลยนั่นก็จะเป็นเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ก็ลองเล่นคลิกเล่นๆดูนะครับ อาจจะเป็นสกรีนแบบไหนเนาะ ก็ให้เราเลือกมานะครับ อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะ ใช้ อ่า template ตัวนี้เนาะหรือว่าสกรีนตัวนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ตัวเนี่ยครับ Speed Tree นะ แล้วก็คลิกลากมาวางครับ ตรงนี้นะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับ คุณสมบัติของตัว คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของแต่ละท่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราได้มาเนาะ ฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวสเกลภาพอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถซูมหรือว่า Zoom in zoom out ได้นะครับ มีการกำหนดค่านะครับ ตรงเนี้ยถ้าหากเป็น Advanced นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลอง แนะนำในวิดีโอถัดไปเนาะ แต่วิดีโอนี้เป็นพื้นๆก็แล้วกันนะครับ หากหากว่าเราจะหมุนเนาะหมุนภาพก็ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ หมุนภาพเนาะ หรือว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ undo ก็คลิกลูกศรกลับเนาะ แล้วทีนี้ถามว่า เวลาที่เราจะ นำตัวละครหรือ ตัวรูปคนมาใส่เนาะมันก็จะเราไปที่ตรงไหนเนาะก็มีเนี่ยครับรูปไอคอนตัวคนเนาะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว หลาย หลายอันเหมือนกันที่เป็น character นะครับเป็นคนในรูปแบบไหนเนาะ แล้วก็ลองเลือกดูตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครที่เอ่อไปไปดาวน์โหลด ตัวโปรแกรมมาเนาะแล้วก็ไปดาวน์โหลด template มาหรือว่าไปเสียเงินซื้อ template เข้ามาเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับหากว่าใครชอบ อ่ารูปสาวสวยๆสมมุติว่าเราจะลากเอามาใส่เนาะ สมมุติประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่า อ่านะครับลากได้ตามใจชอบนะครับ แต่รู้สึกว่า ถ้าเครื่องใครหน่วงเนี่ยก็อาจจะรอหน่อยนะครับ เนี่ยครับสังเกตว่าเราจะวางคนไว้ที่ตรงไหนนะครับก็จะมี อ่า mark ที่อยู่ด้านหลังเนาะหากว่าใครวางแล้วไม่เห็นคนเนาะให้สังเกตตรง mark เมื่อกี้นะครับ mark ดูยังไงเนาะเนี่ยครับ มันจะมีเห็นลูกศรผมชี้ไหมครับเนี่ยครับ อย่างเงี้ยนะครับมันจะวางคนไว้ตรงไหนเนาะ บางคนวางแล้วไม่ตกตรงพื้นที่เฟรมของงานเนาะก็จะทำให้หาตัว ตัวคนที่เราวางไม่เจอนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ scroll เข้าไปเนาะ อ่ายกตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้ว นะครับอ่าลองดูนะครับสมมุติว่าคนนี้เนาะ อ่า เสร็จแล้วเราจะสร้างเอฟเฟกต์ให้กับคนเนาะอ่าตรงนี้เนาะ สมมุติว่าจะทำให้คนเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูนะครับ ลากไปใส่ที่คนนี้เขาจะทำยังไงเนาะ เสร็จแล้ว move เนาะ อ่าก็จะมี walk มี loop มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลากไปที่ตัวคน อ่าอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ลอง play ดูนะครับ อ่ามันจะได้รูปแบบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเลื่อนเฟรมให้สมมติช่วงเวลาเนี้ยคนนี้จะทำยังไงเนาะ คนนี้สมมุติว่าเขาเดินมาก็แล้วกันเนาะ เขาเดินมาก็เลื่อนอ่าเนี่ยนะครับ อ่ะเลื่อน มันสามารถที่จะเลื่อนเลื่อนได้นะครับ หรือว่ามาถึงตอนนี้จากจะให้หมุนหรือว่าซูมเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อยากจะให้คนนี้เลื่อนไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ สังเกตเมาส์ตรงนี้นะครับ คนนี้ก็จะเลื่อนไป หน้าหลังเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองดูเอฟเฟกต์อย่างอื่น เอาให้เขาเต้นนะครับ มาถึงตรงนี้คนนี้เต้นแล้วคนนี้ทำอะไรครับ คนนี้ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเนาะผมอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากนักเนาะ เสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ มาถึงเฟรมต่อไปคนนี้ทำอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ คนนี้ทำอย่างนี้นะครับ มันก็จะมี motion motion หลายๆอ่าหลายๆตอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าอันไหนที่ซ้ำแล้วเขาก็จะไม่ให้ใส่เนาะ หากว่ามันไกลเกินไปก็ซูมเข้าไปนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องใครช้าเนาะก็จะหน่วงแน่นอนแล้วครับ อ่ะ ทดสอบดูนะครับ ลองเพลงแต่ต้นเลยเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็จะมีในเรื่องของการโมชั่นเนาะ อ่า ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเนาะ ถ้าหากว่าเวลามาถึงนี้เนาะ เราอยากจะเอาตัวละครใส่เพิ่มใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเลือกที่ตัวนี้อีกเหมือนเดิมครับ อ่า เอาคนมาใส่อีกนะครับ ก็เอาคนสังเกตว่าจะให้มาร์คคนไว้ที่ตรงไหนเนาะ อ่า นะครับ คนนี้จะทำอะไรนะครับ คนนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า มีสัตว์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมจะลากลากมาใส่นะครับ สังเกตว่าตัวละครผมจะมีเยอะนะครับ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้ตัวละครเนาะ ก็ลอง อ่า ถามถามดู ในตัวใต้รูป ใต้ตัววิดีโอผมก็ได้นะครับ วันนี้เอาวัวมาใส่ตรงนี้เนาะแน่นะครับ มีจระเข้ด้วยนะครับ อ่านะครับจระเข้นะครับ สมมติว่าเราอยากจะ ใส่ตัวอ่า เคลื่อนไหวให้ตัวจระเข้เนาะ จระเข้ทำอะไรครับ จระเข้จะงาบสาวคนนี้ครับอลองดูครับ อลองดูนะครับ มาที่วัวเนาะ เพราะมันไกลเกินนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ สังเกตว่าตัวละครผมก็จะมีเยอะเนาะ บางคนถ้าบอกว่ามีเยอะก็ผมก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ มีนกอินทรีด้วยนะครับ อ่านกอินทรีบินมา มันอยู่ไหนนะนกอินทรีมันจะบินไปไหนเนี่ย เออ อ่านกอินทรีตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับ ก็ซูมเข้าเข้าไปหน่อยนะครับ จะให้นกอินทรีเด่นๆหน่อย นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะก็สอนประมาณนี้อ่าอีกลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ export นะหรือ render นะ ก็บอกว่า จะ render เนี่ย render ไปไว้ที่ไหนนะ format อะไรเป็นวิดีโอนะ เป็นวิดีโอนะครับ เป็น เอ็ม พี โฟร์ ก็จะมีให้เลือกเราเลือกนะครับ อ่า ถ้าว่าใครเนาะที่ เวลาที่เราเลือกเนาะเราเลือกเป็นไฟล์วิดีโอเนาะมันก็จะมีให้เราเลือก หลายๆอย่างเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ปุ่มนี้ครับพอดีอันนี้มันอยู่ด้านล่างเนาะ เสร็จแล้วก็กด render เนาะแล้วก็จะออกเป็น เอ็ม พี โฟร์ ไปเก็บไว้ที่ไฟล์ไหนก็ได้เนาะ สมมุติก็เป็น sample หนึ่งก็แล้วกันนะ sam test ศูนย์หนึ่งเนาะ มันก็จะเซฟแล้วมันก็จะ render ให้เรานะครับ ก็ใช้เวลารอนะครับ นี่นะครับระยะเวลาที่ตัวโปรแกรม Render ก็จะ ช้าเร็วเนาะขึ้นอยู่กับตัว ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า คอมเราเร็วหรือคอมเราช้าเนาะ นี่ผมก็ลอง render ดูได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ครับ ถ้าหากว่าเรา render เสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้ไฟล์วิดีโอประมาณนี้นะครับ เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เนาะ สามารถกด play เนาะ แล้วเราสังเกตว่าตัวละครตัวการ์ตูนที่เราทำเนาะ มันก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นการทดสอบเนาะ ครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังศึกษาโปรแกรม iClone เนาะว่าหน้าจอจะต้องเข้าไปที่ตรงไหนบ้าง แต่ละส่วนทำงานยังไงเนาะและ Export Export ยังไงเนาะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบประมาณนี้นะครับ